ดูนะครับ ถ้ามีบุญถึงก็สามารถที่จะยกขึ้นนะครับผม ตอนนี้อยู่ในโบสถ์สีน้ำเงินนะครับ อยู่ที่วัดปากน้ำแขมหนูนะครับ จังหวัดจันทบุรี ข้างหลังคิวยาวเลยนะฮะนี่ คิวยาวเลยนะฮะ ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ โอ้ย โอ้ยสาธุ โอ้ยสาธุ